อ่าสวัสดีครับทุกท่านที่เคารพ อ่าเราก็ได้นำมานะครับมาดูอ่าวิธีประดิษฐ์ท่าเรือนะครับท่าเรืออ่า จะเป็นท่าน้ำนะครับท่าเรือท่าน้ำอ่าสำหรับอำนวยความสะดวกนะครับในการอ่า ขี่ขี่เรือนะครับอ่าเราก็มาดูสไตล์กันนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีการอ่าประดิษฐ์แบบอ่าสไตล์รองรับนะครับสามารถรองรับอ่า น้ำขึ้นน้ำลงนะครับไว้อ่า เวลาเวลานะครับอ่าสำหรับอ่าการ อ่าเวลา น้ำขึ้นน้ำลงที่เราก็จะ มีการ รองรับของหูของซีลนะครับสามารถจะประคองตัวได้นะครับอ่าสไตล์ก็โอเคนะครับ มีการ ต้อนรับขับสู้อะไรได้นะครับอืม สำหรับสไตล์นะครับการ ลูกค้าจะมาเที่ยวชมการ สบายหน่อยนะครับสำหรับการ ยกระดับโดยอัตโนมัตินะครับมันก็จะใช้กฎเกณฑ์ธรรมชาตินะครับสำหรับน้ำขึ้นน้ำลงนะครับก็จะมีการประคองของ เบ้าบูทสำหรับซีลพลาสติกรองรับกระแทกสำหรับการเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ น่าดูชมกันทีเดียวครับ ก็จะยื่นออกมาได้ ระยะ ห่างพอสมควรนะครับกับ ศาลาพักผู้คนนะครับอ่า นะครับเรามองกันอย่างนี้นะครับโอเคไหมครับ เทคนิคนะครับง่ายต่อการซ่อมบำรุงด้วยนะครับทุกท่านที่เคารพ นี่ก็คือเป็น เทคนิคสำหรับ ท่าเรือนะครับท่า ท่าเรือท่าน้ำนะครับ อ่าจะลองด้วยอุปกรณ์นะครับ อ่าโอเคนะครับดูจากสไตล์ ก็พอจะได้อ่า รองรับผู้คนนะครับ มากท่านพอสมควรเลยทีเดียว ขอบคุณนะครับกับการรับชม อ่าวิธีไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ การประดิษฐ์ท่าเรือนี้นะครับ อ่า ต้องขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านจริงๆนะครับก็คือนี่คือเป็น เทคนิคการ รองรับผู้คนด้วยท่าน้ำ ต่างระดับนะครับบาร์ต่างระดับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับแค่นี้ก่อนครับ